ครับสวัสดีตอนเช้าๆอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็จะมาทำพญานาคอีกแล้วครับ ต่อจากเมื่อวานที่วันเป็นวันฝนตกครับ เมื่อวานก็ทำมาได้นิดหน่อยนะครับ วันนี้ก็จะเริ่มที่ การที่จะใส่ท้องตรงนี้นะครับ ลายกิจขอบท้องครับ โดนฝนตกเลยนะครับ ลายก็ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ แต่ก็พอที่จะทำต่อไปครับ แต่ว่าฝั่งนู้นครับ ฝั่งนู้นก็จะขึ้นนาคอีกหัวนะครับกำลังยกขึ้น ก็ปล่อยให้เขายกขึ้นครับเพราะมีตัวอย่างแล้วให้เขาดูเอานะครับ งานเราเยอะนะครับ ก็จะขึ้นได้4หัวพอดีนะครับครอบนี้ก็ จะเหลือลำตัวนะครับ แต่ไม่ทราบว่าจะได้ทำหรือเปล่าลำตัว เพราะว่าช่วงนี้ ก็ลงนาลงไร่กันนะครับ ครับชมกันนะครับทุกท่านครับ ครับก็จะปั้นลายนิดหนึ่งนะครับ จะต้องก้มตลอดเลยนะครับ กะเอาแล้วครับ เมื่อวานฝนตกครับทำได้นิดหน่อยวันนี้ก็เลยต้องมาต่อ ในช่วงนี้ครับ ปูนก็แข็งช้าเวลาที่ฝนตกนะครับ ก็ทำไปตามวิถีของคนทำงานครับ แล้วแต่มันจะเป็นไปในลักษณะไหน ขอให้ลายมันออกมาว่า มันคล้ายกันก็พอครับ เราไม่ได้พิถีพิถันมากครับ นี่ครับ ก็จะต่อกันมาเรื่อยๆครับ เมื่อวานก็ได้เยอะอยู่นะครับ ครับก็ได้มาไกลพอสมควรแล้วนะครับ บรรยากาศเหมือนฝนจะตกอีกแล้วนะครับ เราจะมาเพิ่มปูนตรงนี้นิดนึงครับ ต่อไปก็จะไล่ไปเรื่อยๆครับ ก็ต้องเดินปูนหนานะครับเพราะว่า ช่วงล่างมันก็มีส่วนที่ เป็น ความนูนครับตอนขึ้นโครงเขาก็ ขึ้นแค่กลมๆให้ครับต้องมาเดินปูนเองเลยครับ ถ้าจะใส่ปูนทีเดียวมันก็ ร่วงครับ ลำบากนะครับลำบากกับคน ไม่ค่อยจะรู้งานครับ เขาก็ไม่กล้าที่จะ ทำให้มันใหญ่เลยนะครับ แต่ก็ดีกว่าที่จะต้องมานั่งเกียร์ครับ ใส่ไปเรื่อยๆครับ ครับเราใส่ตรงนี้แล้วนะครับแต่ว่าทำไปทำมา รู้สึกว่าบรรยากาศข้างนอกครับ ของเขาเลยครับตอนนี้ เอาอีกแล้วครับ ฝนท่าจะมาแล้วครับไม่รู้ว่าจะ ปูนยังไม่แห้งด้วยครับ ก็คงต้องรออีกนิดเราจะมาแกะตรงนี้หน่อยนะครับเพราะว่า ไม่กล้าที่จะผสมปูนอีกแล้วครับฝนตกอาจจะ ฝั่งนี้ไม่มีนะครับมีฝั่งเดียวครับฝั่งทางนี้ ก็คงจะได้นะครับเวลาก็ยังต้องทำงานต่อครับ ก็จะเอาโค้งไปถึงนู่นเลยนะครับ ครับบรรยากาศฝนจะตกข้างนอกแต่เราก็จะแกะปูนต่อนะครับ คิดว่าน่าจะไม่ตกหรอกครับวันนี้ ก็จะเดินลายอยู่นิดหนึ่งปูนก็ยังไม่แข็งดีนะครับ ใช้ฝีมือครับ แล้วแต่มันจะเป็นไปนะครับ สวยบ้างไม่สวยบ้างก็ชมไม่สวยแล้วกันนะครับ ถ้าปูนกำลังหมาดๆนี้เราก็จะดึงแล้วเขาจะหลุดเลยนะครับแต่ถ้าปูน เกิดว่าปูน ที่มันยังไม่แข็งตัวในจังหวะที่ เราปาดนี่ก็อาจจะต้องเขี่ยปูนออกด้วยครับ ก็มีคนมาดูอยู่นะครับว่า ทำไมเราถึงใช้คัตเตอร์ครับ ก็บอกตรงๆเลยว่า อย่างอื่นก็ไม่ค่อยจะถนัดนะครับถนัดใช้คัตเตอร์ ซึ่งก็มีความสะดวกอยู่ตรงที่ว่า เราก็ไม่ต้องไปหา เครื่องมืออะไรมากมายครับ เครื่องมือเราก็คัตเตอร์ตัวเดียว100 กว่าบาทเราก็ ซื้อใบมาก็ใช้ได้แล้วครับ ง่ายด้วยนะครับ ก็จะยาวไปเรื่อยๆครับ